แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้เราจะมาอัปเดตจากประกันสังคมนะคะ เป็นคลิปชี้ทางลัดเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงเดือนสิงหาคม หก สิงหาคมเริ่มทยอยโอนเงินมาตรา สามสิบสาม นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ทางลัดเข้าสู่การตรวจสอบสิทธิ์ลูกจ้างนายจ้างรับเงินประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์และการประกาศเคอร์ฟิวผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แบบง่ายๆคลิกเดียวรู้เลยได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่ คืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ให้แก่ผู้ประกันตน และนายจ้างในกิจการเก้าหมวดของสำนักงานประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ และการประกาศเคอร์ฟิวของรัฐในพื้นที่สีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัด ซึ่งก็จะมีกรุงเทพนครปฐมนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา โดยคณะรัฐมนตรีกำหนดเงื่อนไขในการช่วยเหลือกลุ่มลูกจ้างที่เป็นแรงงานสัญชาติไทย ที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ในกิจการ เก้า หมวดนะคะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาทจำนวน หนึ่ง เดือน เพิ่มขึ้นจากที่ลูกจ้างจะได้รับตามมาตรการช่วยเหลือเดิม สองพัน บาทต่อคน เมื่อรวมกับการจ่ายเงินช่วยเหลือเหตุสุดวิสัย มีสิทธิ์ได้เงินทดแทนจากการว่างงานร้อยละห้าสิบ ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สัญชาติไทย จะได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะคะ ส่วนนายจ้างในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จะได้รับความช่วยเหลือสูงสุดไม่เกินจำนวนลูกจ้าง สองร้อย คน จำนวน สามพัน บาทต่อคน จำนวน หนึ่ง เดือน สำนักงานประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนและนายจ้าง ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด สิบ จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะเช็คเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช มาเริ่มกันที่วิธีตรวจสอบสิทธิ์สำหรับลูกจ้าง ม สามสิบสาม นะคะ ลำดับที่หนึ่งเข้าไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นั่นก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน้าตาก็จะแบบภาพประกอบนะคะ กรอกรหัสเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพนะคะ กดค้นหา ระบบจะแสดงผลว่าท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิตามเงื่อนไข การเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สิบ จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการหรือไม่นะคะ ไปต่อกันที่วิธีตรวจสอบสิทธิสำหรับนายจ้าง ม.สามสิบสาม เข้าไปที่เมนูตรวจสอบสิทธิในโครงการเยียวยานายจ้างนะคะ ก็จะเข้าเว็บหลัก ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน้าตาก็จะประมาณนี้เปลี่ยนตรงที่เลขที่บัญชีนายจ้างนะคะ กรอกเลขที่บัญชีนายจ้าง กรอกลำดับที่สาขา กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ กดค้นหา ระบบจะแสดงผลว่าท่านได้หรือไม่ได้รับสิทธิตามเงื่อนไข การเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวด สิบ จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการหรือไม่นะคะ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะคะ สำหรับทางลัดเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นายจ้างและลูกจ้างว่าจะได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือไม่ ลิงก์เช็คสิทธิ์เดี๋ยวแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ